สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีและมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ รอบแรกสายดี ประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่ง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ รอบแรกสายดี พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดง ราชศักดิ์ ลูกหมู่ห้า พบกับมุมน้ำเงิน ก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ คู่ที่สอง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ รอบแรกสายดี พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดง ยามานลักกี้บันเทิง พบกับมุมน้ำเงิน พายพยัคฆ์ ทอตอพับพานารายณ์ คู่ที่สาม ของศึกมวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ มุมแดง มนพระราม สิทธิเพชรฉลูกัณฑ์ พบกับมุมน้ำเงิน วายุน้อย พอหอมกลิ่น คู่เอกคู่ที่สี่ ของศึกมวยไทยเจ็ดสี พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดง เก้าล้าน สจแดนระยอง พบกับมุมน้ำเงิน พรเสน่ห์ สภูมิพัฒน์ ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทยเจ็ดสี และมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ รอบแรกประจำอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถาม รายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ คู่ที่หนึ่ง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ รอบแรกสายดี พิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดง ราชศักดิ์ ลูกบู่ห้า อายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดพัทลุง ซ้อมที่ทอเพชรชอน ชื่อเดิม ราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้า เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งขวางหน้าเตะหนัก แรงปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันครับ ไฟล่าสุดสิงหาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนเหยี่ยวขาว ภูเก็ตพาวเวอร์ไทยบ็อกซิ่ง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน ก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ อายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยขวา จังหวัดร้อยเอ็ด ซ้อมที่จิตเมืองนนท์ ชื่อเดิม ก้องมีชัยววันนิมิตร เป็นมวยเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวา ล็อกลัดตีเหนียว อาวุธหนักแรง บู๊ดุดันครับ ไฟล่าสุดสิงหาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนน เพชรเก้าล้าน อีเกิลมวยไทย เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ช่วงชก ความหนักแรงของอาวุธ สภาพร่างกายดีกว่า การยืนระยะดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ราชศักดิ์ลูกหมู่ห้า จะเบียดชนะก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ไปได้สนุกมันครับ คู่ที่ สอง มวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ รอบแรกสายดีนัดแก้มือล้างตาพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดงยามาลักกี้บันเทิง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดสตูล ซ้อมที่ บี เอส มวยไทย ชื่อเดิมลาดประชาต่อแย้มสวน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี ปั้มรัดมัดตีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ไฟล่าสุดพฤศจิกายน หกสิบเจ็ด แพ้น็อกยก สาม พายพยัคฆ์ทอตอพับพานาราย มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินพายพยัคฆ์ทอตอพับพานาราย อายุ สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดระยอง ซ้อมที่สอพับพานาราย ชื่อเดิมพายพยัคฆ์สอพับพานาราย เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดมัดตีดักเสียบดักแทงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ ไฟล่าสุดพฤศจิกายน หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยก สาม ยามาลักกี้บันเทิง เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ช่วงชก ความหนักแรงของอาวุธ สภาพร่างกายดีกว่า การยืนระยะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่พายพยัคฆ์ทอตอพับพานาราย จะบดชนะได้อีกครั้งจากยามาลักกี้บันเทิงไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ คู่ที่ สาม ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ มุมแดงมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกัน อายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดราชบุรี ซ้อมที่ค่ายเดชรัตน์ ชื่อเดิมกุมารทองสิทธิ์เพชรฉลูกัน เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักจังหวะศาสตร์แข้งแรง มีหมัดมีศอกสวนแรง บู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดกรกฎาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเพชรสามเพชรมวยไทยยิม ตุลาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนจิรวัฒน์สอราชภูมิ ธันวาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนจิรวัฒน์สอราชภูมิ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินวายุน้อยพอหอมกลิ่น อายุ ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดชุมพร ซ้อมที่พอหอมกลิ่น ชื่อเดิมนกเขาน้อยนกเขากมสิบเอ็ด เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกม เตะซ้ายต่อยซ้ายเข่าในเหนียวปั้มรัดมัดตีบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดมิถุนายน หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยก สอง หยกมังกรเปิ้ลนคร ตุลาคม หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนยอดกุมารรถสวยจ่าเจต พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนเพชรนิวัฒน์สอจารุวรรณ เปรียบเทียบเสียดสีกันนะครับ คู่นี้เบื้องต้นชอบไปที่ความสดจังหวะฝีมือความเร็วและวงนอกดีกว่า ความหลากหลายของวุฒิมากกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่มนต์พระรามสิทธิ์เพชรฉลูกัน จะเบียดชนะวายุน้อยพอหอมกลิ่น ไปได้สุขมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่ สี่ ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ มุมแดง เก้าล้านสจแดนระยอง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือ จังหวัดจันทบุรี ซ้อมที่ค่ายเทพประสิทธิ์ ชื่อเดิม เก้าล้านเกียรติรุ่งโรจน์ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวคว้าคอ ไล่แขนแทงยัดไส้ ต่อยแรงศอกคมครับ สามไฟล่าสุด มิถุนายน หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้ม กันยายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโลงต้ม ตุลาคม หกสิบเจ็ด ชนะน็อกยกสาม ดีเซลสอดำเนิน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์อายุ ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่า จังหวัดนครศรีธรรมราช ซ้อมที่ค่ายสอภูมิพัฒน์ ชื่อเดิมพรเสน่ห์สอเทียนโพ เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาแรง ปั้มรัดมัดตี คว้าคอแทงยัดไส้ เข่าในเหนียว แข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดกันยายน หกสิบเจ็ด ชนะคะแนนฉมวกเพชรแอดสันปะตอง ธันวาคม หกสิบเจ็ด แพ้คะแนนคัมแบ็กทีเคยุทธนา มกราคม หกสิบแปด แพ้คะแนนน่ารักปอประจักษ์ เปรียบเทียบเสียดสีกันนะครับ เบื้องต้นคู่นี้ชอบไปที่ช่วงชก ความสด การยืนระยะทางมวย ความเร็วและหลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ เก้าล้านสจแดนระยอง จะบทชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ไปได้สนุกมันแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก ของศึกมวยไทยเจ็ดสี และมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ รอบแรกสายดี ประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่ที่หนึ่ง ราชศักดิ์ลูกหมู่ห้า จะเบียร์ชนะก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ คู่ที่สอง พายพยัคฆ์ทอตอพับพานารายณ์จะบทชนะยามานลักกี้บันเทิง คู่ที่สาม มนพระรามสิทธิเพชรฉลูกัน จะเบียร์ชนะวายุน้อยพอหอมกลิ่น คู่เอกคู่ที่สี่ เก้าล้านสจแดนระยอง จะบทชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ไปได้อย่างสนุกมันแล้วใจมีลุ้นมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่อง จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง โชคดี รวยๆ เฮงๆ กันทุกคู่ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ